อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอาลิฮิตฏอฮิรีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมครับใน ครั้งที่แล้วเราได้กล่าวถึง การทำความรู้จักความดีงามและคุณสมบัติของความดีงามเพื่อที่เราจะนำความดีงามเหล่านั้นมา ประดับประดาจิตวิญญาณของเรา ในครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความอดทนไปนะครับใน อี พี นี้จะขอนำเสนอเรื่อง เอ่อที่ภาษาอาหรับใช้คำว่าอัลฮะยะคือความละอาย ท่านผู้ชมครับความละอายในเชิงภาษา ใน เชิงภาษานั้น ในภาษาอาหรับใช้คำว่าฮายะหมายถึงความละอายและความ เหนียมอายนะครับ แต่ในเชิงวิชาการความละอายหรือหายะนั้นหมายถึง การที่มนุษย์มีความละอาย ในการทำบาป ในการทำความผิดและการทำสิ่งที่น่ารังเกียจ ท่านผู้ชมครับ ความละอายนี้มีผล ต่อ ชีวิตของมนุษย์นะครับ ใน ตัวมนุษย์เองเนี่ยมีสภาวะหนึ่งที่ในทาง จิตวิทยาแล้วเรียกว่าความละอายที่ ความละอายนี้ถ้ามันเกิดขึ้นในตัวมนุษย์แล้วเนี่ยมนุษย์จะ ออกห่างจากสิ่งที่เป็นเรื่องน่ารังเกียจ เนื่องจากมี การติฉินหรือการตำหนิติเตียนจากผู้คนรอบข้าง ทีนี้ในส่วนของนักจริยศาสตร์อิสลามก็ได้ ใช้ความละอายนี้เข้ามาเป็นเข้ามามีส่วนในการทำให้มนุษย์ออกจากการทำบาปแล้วก็มีคำสอนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากมายนะครับ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอินนะลิกุลลิดีนิน คุลกอน ทุกๆศาสนานั้นมี รูปแบบจริยธรรมของศาสนานั้นอยู่ วะอินนะคุลกอลอิสลามอัลฮายะ และ รูปแบบจริยธรรมของศาสนาอิสลามก็คือการมีความละอาย ต่อบาป ท่านผู้ชมครับในเรื่องนี้ยังมีคำสอนจากท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามท่านได้กล่าวไว้ว่า สาเหตุของความมีความบริสุทธิ์ทางด้านจิตวิญญาณคือการมีความละอายท่านได้กล่าวไว้ว่าซาบะบุลอิฟฟะอัลฮายาสาเหตุของที่ของการที่มนุษย์มีความบริสุทธิ์ ในเรื่องในด้านจิตวิญญาณคือ เอ่อมีความละอาย ท่านยังกล่าวไว้อีกว่า อาลากอตริลฮายะตะกูนุลอิฟฟะ ท่านทั้งหลายจะมีความบริสุทธิ์ทางด้านจิตวิญญาณมากน้อยเพียงใดเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับ ความมากน้อยของการมีความละอายของท่าน นี่ก็เป็นความสำคัญ ใน มุมของศาสนาอิสลามที่ศาสนาอิสลามใช้ความละอายมาเป็นเครื่องหยุดหยุดยั้งการทำบาปของมนุษย์ ในมุมของนักจิตวิทยาและนักจริยศาสตร์ด้านอิสลามเนี่ยก็ยังถือว่าความละอายนั้นเป็นปัจจัยที่ทรงอิทธิพลที่สุด ในการยับยั้งบาป มีคำสอนจากท่านอิหม่ามอาลี ได้กล่าวไว้ว่าอัลฮายาอู ยะซุดดูอันฟิอลิลกอบี ท่านอิหม่ามอาลีกล่าวว่า ความละอายเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวขัดขวางไม่ให้มนุษย์ทำสิ่งที่น่ารังเกียจ ท่านศาสดา กล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกว่า ลัมยับกอมินอัมซาลิลอัมบิยะ อิลลาเกาลุนนัส ท่านศาสดากล่าวว่าไม่มีคำสอนใด ของอัมบิยะ ที่สำคัญที่สุด ยกเว้นคำสอนที่กล่าวว่าอิซาลัมยัสตะฮี ฟัสนะมาชิตา ถ้าพวกท่านไม่มีความละอายแล้ว ก็ให้ทำสิ่งที่ท่านต้องการ ก็ให้ทำสิ่งที่น่ารังเกียจที่ท่านต้องการทำเถิด นี่เป็นคำสอนและเป็น ความสำคัญของการมีความละอายที่ความละอายนี้เป็นปัจจัยในการยับยั้งบาป ความละอายเนี่ยมีประเภทของมัน มีประเภทของมันอยู่ ท่านศาสดากล่าวว่าอัลฮายาอูฮายาอาน ความละอายมีสองประเภทด้วยกัน ฮายาอูอักลิน วะฮายาอูฮุมกิน ความละอายของผู้มีสติปัญญากับความละอายของผู้ที่ไม่มีสติปัญญาหรือผู้ที่มีความโง่เขลา ท่านผู้ชมครับในเรื่องนี้เนี่ย สื่อให้เห็นว่าที่จริงแล้วความละอาย มีทั้ง ความละอายที่เป็นประโยชน์และความละอายที่เป็นโทษความละอายที่เป็นประโยชน์ก็คือความละอายที่เราได้อธิบายไปแล้วก็คือความละอายที่เราสามารถนำสิ่งนั้นมาเป็นตัวที่เรา ยับยั้งการทำบาปของเรายับยั้งการทำสิ่งน่ารังเกียจ ยับยั้งการพูดที่น่ารังเกียจและ ยับยั้งการได้เห็นได้ยินในสิ่งที่น่ารังเกียจนี่เป็นความละอายที่ถูกต้องและเป็นความละอาย ของผู้มีปัญญานะครับส่วนความละอายของผู้ โง่เขลานะก็คือความละอายที่ในเรื่องไร้สาระซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นความละอายเกี่ยวกับเรื่องการประกอบสัมมาอาชีพเช่นว่า คนหนึ่งไม่มีอาชีพและมีผู้คนบอกว่าทำไมไม่ทำอาชีพนั้นฉันไม่กล้าทำฉันอายที่จะทำสิ่งนั้นฉันอายที่จะทำสิ่งนี้นี่เป็นความละอายที่ไร้สาระและเป็นความละอายที่ ถือว่าไม่มีประโยชน์เป็นความละอายของคนที่ไม่มีสติปัญญาท่านอิหม่ามอาลี เกี่ยวกับกล่าวเกี่ยวกับความละอายที่ไร้ประโยชน์ท่านกล่าวว่าอัลฮายาอูยัมนะอุริสกอความละอายที่ไร้ประโยชน์นั้นจะเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ผู้หนึ่งเนี่ยได้รับริสกีที่หรือปัจจัยยังชีพที่ฮาลาลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือท่านอิหม่ามอาลียังกล่าวอีกว่า กุรินัลฮายาอุบิลฮิรมานความละอายที่ไร้ประโยชน์นั้นมันจะมาควบคู่กับการเสียโอกาสไปเสมอนะครับ ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันเนี่ยท่านอิหม่ามซอดิกยังมีคำกล่าวว่ามัน ร็อกกอวัจฮูฮู ร็อกกอเอลมุฮู คนที่ในในภาษาอาหรับใช้คำว่าคนหน้าบางนะครับคนที่มีความละอาย เนี่ยก็จะ มีความรู้น้อยจะเป็นคนที่มีความรู้น้อย คนที่มีความละอายเนี่ยก็จะไม่กล้าถาม ในสิ่งที่เขามีความสงสัยคนไม่กล้าถามคนไม่กล้าเอ่ยปากที่จะสอบถามผู้รู้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ ไม่ได้รับโอกาสในเรื่องของความรู้นี่ก็เป็นประเภทของความละอายที่ ท่านศาสดากล่าวไว้ว่ามันมีสองอย่างด้วยกันนะความละอายมีสองประเภท ละอายของคนมีปัญญากับละอายของคนไร้ปัญญา ทีนี้ท่านผู้ชมครับ ความละอายที่กล่าวว่าเป็นสภาวะทางจิตใจเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเอ่อ เราที่ ที่เป็น คนที่มีความละอายเนี่ยไปพบกับอีกคนหนึ่งอ่ะมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีบุคคลที่สองเกิดขึ้นมาถ้าไม่มีบุคคลที่สองก็เราก็ไม่รู้จะไปละอายใครนะครับงั้นสภาวะทางจิตใจนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีบุคคลอีกคนหนึ่ง ที่มาเห็นการกระทำของเรา บุคคลนี้รับรู้การกระทำของเราดังนั้น คำถามที่ว่า เราต้องละอายใครบ้าง เราต้องละอายใครบ้าง ความละอายที่จะเป็นประโยชน์ในการยับยั้งบาปของเราเนี่ย เราต้องละอายใครบ้างที่จะเป็นผลทำให้เราไม่ทำบาปนะครับมี คำสอนจาก นักวิชาการด้านจริยศาสตร์บอกไว้แบบนี้ว่า บุคคลที่เราจะต้องละอายเป็นคนแรกนะก็คือเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะตามความเชื่อของศาสนาอิสลามแล้วและตามคำสอนของอัลกุรอานและก็หะดีษเนี่ย เราจะเห็นว่า ในกุรอานสอนไว้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอยู่ กับ พวกเราเสมออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเห็นการกระทำของพวกเราเสมอนั้น คนแรก ที่เราจะต้องละอายเพื่อการละอายนี้เป็นตัวการในการยับยั้งการทำบาปของเราก็คือการละอายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านอิหม่ามอาลีกล่าวไว้ว่าอัฟดอลุลฮายะอิสติฮยาอุกามินัลลอฮ์ ความละอายที่ดีที่สุดความละอายที่ประเสริฐที่สุดก็คือ ความละอายของท่าน ที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีคำสอนจากท่านอิหม่ามซัจญาดอะลัยฮิสสลามท่านได้กล่าวไว้ว่าคอฟฟิลลาฮิตะอาลาลิกุดรอติฮิอะลัยกะ พวกท่านทั้งหลายจงเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพลานุภาพของพระองค์ ที่มีเหนือท่านทั้งหลาย วัสตะฮยีมินฮูลิกุรบีมิงกะ แล้วก็ใช้ความละอายนี้ที่ท่านมีต่อพระองค์นั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ ท่านทั้งหลายได้เข้าใกล้ชิดพระองค์ ท่านอิหม่ามซอดิกได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ขอให้ท่านรู้ว่าท่านอิหม่ามซอดิกกล่าวว่าอาลิมตุอันนัลลอฮะตะอาลา มุตตอลิอุน ท่านอิหม่ามบอกว่าฉันรู้ดี อย่างแน่นอนอย่างชัดเจนว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นรับรู้ถึงสภาวะและสภาพของฉัน ฟัสตะฮยัยตุดังนั้นฉันจึงละอายต่อพระองค์ นะครับ นะตาม คำสอนตรงนี้เนี่ย สิ่งแรกที่ เราจะ หรือบุคคลแรกที่เราจะต้องมีความละอายต่อเขาก็คือเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเห็นการกระทำของเราทรงเฝ้าดูการกระทำของเราและพระองค์จะเป็นผู้ตอบแทนการกระทำของเรา คนแรกที่เราจะต้องมีความละอาย ก็คือเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลที่สอง ที่เราจะต้องมีความละอายก็คือ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ท่านผู้ชมครับ ตามคำสอนของบรรดาอะห์ลุลบัยต์ได้บอกไว้ว่า บัญชีการกระทำของเราจะถูกนำเสนอ ท่านศาสดา ทุกวันเพื่อที่ให้ท่านศาสดานั้นได้ตรวจสอบการกระทำของเราตรวจสอบบัญชีการกระทำของเราและนำเสนอบัญชีของเราต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบุคคลที่เราจะต้องละอายเป็นบุคคลที่สองเพราะท่านเป็นคนที่รู้เห็นการกระทำของเราท่านเป็นบุคคลที่เฝ้าดูการกระทำของเราอยู่ตลอดเวลานั่นคือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ท่านศาสดากล่าวไว้แบบนี้ว่า ฟะอินนะอามาละกุมแท้จริงการกระทำของพวกท่านทั้งหลาย ตัวอรอดู อะลัยยะกุลละเยามิน จะถูกนำเสนอแก่ฉันกุลละเยามินในทุกๆวัน การกระทำของเราไม่ว่าเป็นการกระทำที่ดีหรือการกระทำที่น่ารังเกียจหรือการทำชั่วทุกอย่างจะถูกจดอยู่ใน บัญชีการกระทำของเราและจะถูกนำเสนอ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัมทุกวัน ท่านอิหม่ามริฎออะลัยฮิสสลามก็กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันว่าอินนัลอามาล ตุอรอดู อะลารอซูลิลลาห์ อับรอรอฮาวะฟุจจารอฮา แท้จริงการกระทำ ทุกๆการกระทำของมนุษย์นั้นของบรรดาผู้ศรัทธานั้นจะถูกนำเสนอแก่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะซัลลัม ทั้งการกระทำที่ดีอับรอรอฮาวะฟุจจารอฮาและการกระทำที่ไม่ดีการกระทำที่ชั่วร้ายทั้งหลายก็จะถูกนำเสนอต่อท่านศาสดาด้วยท่านอิหม่ามซอดิกก็ยังกล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ฟะฮซารู พวกท่านทั้งหลายจงระวัง ฟัลยัสตะฮยีอะฮะดุกุม อัน ยะอะริฎออะลา นบียิฮิอัลอามัน อัลกอบี พวกท่านทั้งหลายจงระวังและพวกท่านทั้งหลาย ทุกคนจงมีความละอายเพราะแท้จริงแล้ว การงานของพวกท่านทั้งหลายนั้นจะถูกนำเสนอต่อ ท่านศาสดา การทั้งการงานที่ เลวร้ายและการงานที่ดีนะครับจากคำสอนทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า บุคคลที่เราจะต้องมีความละอายและบุคคลที่เห็นการกระทำของเราและเฝ้าดูการกระทำของเราและมีส่วน มีส่วนในการได้รับผลตอบแทนความดีความชั่วของเรานะคือท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นสิ่งคนที่เราต้องละอายคือท่านศาสดานะครับ อีกคนที่เราจะต้องมีความละอายก็คือทูตสวรรค์นะครับทูตสวรรค์ ทูตที่ ทำหน้าที่จดบันทึกการกระทำของเรามีคำสอนทั้งจากในอัลกุรอานและตามคำสอนของท่านศาสดาและบรรดาอาลุนเบตเนี่ยบอกว่ามีทูตที่คอยจดบันทึกการกระทำของเราที่ บางหะดีษก็บอกว่า อยู่ที่ ตัวเรานะครับวนเวียนอยู่กับเราเนี่ยเป็นผู้ที่เฝ้ามองการกระทำของเราและจดบันทึกรายละเอียดการกระทำทั้งหมดของเรา นั้นคนที่เราต้องอายเนี่ยให้ความละอายต่อคนนั้นคือทูตสวรรค์มีคำสอนจากท่านอิหม่ามซอดิกว่า วะลัมอันนะมะอากามะละกัน จงรู้ไว้เถิดว่า มีคนที่อยู่กับหรือมาลักหรือทูตสวรรค์เนี่ยอยู่กับท่านเสมอยะฟะดูอะไลกะมาตัฟอาลู ทูตสวรรค์ท่านนี้เนี่ยจะคอยบันทึกจดบันทึกในสิ่งที่ท่านทั้งหลายกระทำลงไป วะยัตลิอูอาลาซิริกะ และทูตสวรรค์นี้ก็จะ รู้ถึงสิ่งที่ท่านทั้งหลายปิดบังด้วยนั้นทูตสวรรค์เนี่ยเป็นผู้รู้เป็นผู้จดบันทึกทั้งในการงานที่ท่านท่านทำอย่างเปิดเผยและการงานที่ท่านทำอย่างซ่อนเร้น ฟัสตะฮีท่านทั้งหลายจงเกรงกลัวทูตสวรรค์นี้เถิด มีคำสอนจากท่านศาสดาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไว้ว่าว่ามีทูตสวรรค์เนี่ยคอยจดบันทึก การกระทำของเราท่านศาสดากล่าวว่า ฟัลยัสตะฮี อะฮะดุกุมมินมะละไก อัลละไซนีมาอาฮู ท่านทั้งหลายจง มีความละอายเถิด มินมะละไกหมายถึงความละอายต่อทูตสวรรค์สองคน อัลลซีอัลลไซนีมาอาฮู ซึ่ง ทูตสวรรค์นี้ อยู่กับ เราตลอดเวลานะครับ ท่านศาสดาเนี่ยให้มีความละอายทูตสวรรค์นี้มีท่านหนึ่งเนี่ยคอยจดบันทึกความดีความงามของเราที่เราปฏิบัติไว้และทูตสวรรค์อีก ท่านหนึ่งเนี่ยคอยจดบันทึกสิ่งที่ น่ารังเกียจหรือการกระทำอันชั่วร้ายของเราตามคำสอนของท่านศาสดางั้นบุคคลที่เราจะต้องละอายและเป็นบุคคลที่เห็นการกระทำของเราและคอยดูการกระทำของเราก็คือ ทูตสวรรค์นะครับ อีกคนหนึ่งที่ เราจะต้องละอายเป็นอย่างยิ่งก็คือ ตัวของเราเองนะครับมีคำสอน จาก อัลกุรอานและคำสอนจากบรรดาอาห์ลุลบัยต์บอกไว้ว่า คนที่เห็นการกระทำของเราอีกคนนั่นคือตัวเราเองเรารู้ตัวของเราเองว่าเรากระทำ สิ่งใดไปทำสิ่งดีหรือทำสิ่งชั่วและก็มีคำสอนบางคำสอนว่าร่างกายของเรา ในวันกิยามะห์เนี่ย จะเป็น ผู้ที่อวัยวะส่วนต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่ กล่าวถึงการกระทำของเรา ทั้งในส่วนที่กล่าวถึงการกระทำที่เป็นเรื่องไม่ดีและการกระทำในเรื่องที่ไม่ดี ร่างกายของเราและตัวของเราเองนั้นจะเป็นพยานในการกระทำของเราในวันกิยามะห์ มีคำสอนในเรื่องนี้ของท่านอิหม่ามอาลีกล่าวว่า อัฮซานุลฮายะ อิสติฮยาอุกามินนัฟซิก ความละอายที่ดีที่สุดหรือความละอายที่มีความประเสริฐที่สุด ก็คือความละอายของท่านที่มีต่อตัวของท่านเองนะครับนี่ก็เป็นคำสอนของท่านอิหม่ามอาลี ท่านอิหม่ามอาลียังมีคำสอนกล่าวไว้อีกว่า ฮาจา ฮายาอุรรจุลมินนัฟซิฮิ ซามารอตุลอีมาน ท่านอิหม่ามอาลีว่าได้กล่าวว่าผลของอีหม่านผลของการศรัทธา ก็คือการที่ บุคคลคนหนึ่งมีความละอายต่อตัวของเขาเอง ต่อการกระทำของเขาเองนั้น จากหะดีษนี้ก็สามารถที่จะกล่าวแบบนี้ได้ว่าคนที่ไม่มีความละอาย ต่อตัวเองคนที่ไม่มีความละอายต่อการกระทำในสิ่งที่น่ารังเกียจเนี่ย เขาก็จะถือว่าเป็นคนที่ไม่มีอีหม่านเพราะว่าผลของการมีอีหม่านคือการมีความละอายต่อตัวเองนะครับ ยังมีคำสอนจากท่านอิหม่ามอาลีได้กล่าวไว้อีกว่า มานิสตะฮยา มินันนาสบุคคลที่มีความละอาย วะลัมยัสตะฮีมินนัฟซิฮี แล้วก็แต่ความละอายของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้มาใน การ มีความละอายต่อบาปที่ทำต่อหน้าตัวเองเนี่ยฟาไลซาลีนัฟซิฮีอินดานัฟซิฮีกอดรุนเขาถือว่าเขาไม่มีความสามารถในการที่จะบังคับตัวเองเลยไม่มีความสามารถที่จะควบคุมตัวเขาเองเลยคนที่ไม่มีความละอายและยังทำชั่วต่อตัวเขาเองทำชั่วต่อหน้าเขาเองเนี่ยเขาถือว่าท่านอิหม่ามอาลีถือว่าเป็นคนอ่อนแอเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ นี่ก็เป็นคำสอนจากท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามเป็น สิ่งที่ กล่าวว่า บุคคลที่เราจะต้องมีความละอายอีกคนนั่นคือตัวของเราเองนะครับ อีกคนหนึ่งที่ ตามคำสอนของนักวิชาการด้านจริยศาสตร์เนี่ย ถือว่า มนุษย์ต้องมีความละอายต่อคนคนนี้ก็คือ ละอายต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มีคำสอนจากท่านอิหม่ามอาลีที่ให้เราเนี่ย มีความละอายในมนุษย์ด้วยกัน ท่านอิหม่ามอาลีกล่าวว่าอียากาวะฟิอลัลกอบี พวกท่านทั้งหลายจงระวังในการกระทำที่เป็นการกระทำที่น่ารังเกียจ ฟะอินนะฮู ยุกับบิฮูซิกรอกะ เพราะว่าการกระทำที่น่ารังเกียจเนี่ย จะ ถูกกล่าวถึงในหมู่ผู้คนการกระทำที่น่ารังเกียจของท่านเนี่ยจะถูกกล่าวถึงในหมู่ผู้คน หากมีคนมาเห็นการกระทำของเราเนี่ยจะถูกนำไป เ, เปิดเผยให้กับผู้คน นะ ในสิ่งที่น่ารังเกียจอันนั้น วายุกซิรูแล้วก็มันจะถูกทำให้แพร่หลายไปอย่างมากมายนั้น การกระทำของเราต่อหน้าผู้คนการกระทำของเราที่น่ารังเกียจต่อหน้าผู้คนนั้นมันจะเกิดผลร้ายที่ย้อนกลับมาหาตัวเราเองนั้นคนที่เราสมควรละอายอีกคนหนึ่งก็คือ ผู้คนทั้งหลายที่เป็น เ, เพื่อนฝูงของเราเป็นผู้ใกล้ชิดของเรา ทีนี้ท่านผู้ชมที่รักทั้งหลาย สิ่งที่ ถ้าจะบอกว่าถ้าจะหาประโยคประโยคนึงเนี่ย มากล่าวว่า เราต้องมีความละอาย ต่อการทำบาปการทำชั่วเนี่ยเป็นประโยคจากอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้ทรง ได้ตรัสไว้ว่า พระองค์ทรงเห็นการกระทำ ของทุกคน นะครับพระองค์ทรงเห็นการกระทำของทุกคนนี้ ผู้ที่ทรงเห็นนั้นจะเป็นผู้ตัดสินเราในวันกิยามะห์ด้วยนั้น สิ่งที่ เราต้องละอายมากที่สุดก็คือเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์จะทรงตัดสินการกระทำของเราและทรงตอบแทนการกระทำของเราสำหรับใน อี พี นี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์